สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่พี่น้องชาว YouTube ทุกๆคนครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านอีสานฮักแพงทางช่องอีสานฮักแพงชาแนลครับ ครับมื้อนี้อีกมื้อหนึงครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอีกหนึ่งบรรยากาศเนาะครับ หลังจากหว่านข้าวแล้วข้าวก็ต้นใหญ่พอหว่านปุ๋ย มาเบิ่งน้ำแล้วน้ำหลายแฮงครับได้ติดต่อโดรนเพิ่นทางพุ่นพี่น้องทางอุทุมพรระยะทางเพิ่นมากะไกลพอสมควรเนาะครับ ไกลก็มาว่าจั่งซั้นเพิ่นว่าเพราะว่าเพื่อสิได้เป็นแนวทางเพื่อมีโอกาสสิได้มาอีกหากมีผู้สนใจติดต่อได้นะครับต้องมาลุ้นต้องมาเบิ่งกันครับว่านา19ไร่ใช้เวลาโดนส่ำใดเนาะครับ สิ่งที่พ่นมื้อนี้ก็เป็นปุ๋ยทางใบครับ เป็นน้ำ
เลยไอ้
ได้ ฝากจับทับเทยก็ได้16 ลิตรดิ เออ ไอ
แม่นบ่แม่น ลูกละ3 ไร่บ่ทิศโอ้ย
เบิ่งนั่นคุณปัญญา
ว่า โรนฮะ
สุดเดียวให้จะเป็นตัน
ออกไกลๆนะ
เป็นเด็กมัน
เริ่มแล้วครับ ไกลเด้อ ขึ้นแล้วครับเริ่มขึ้นแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว
ระดับนี้แหละ
เออ ระวัง
ไปไกลเลย
โอเค
เรางามละร้อย
บินไปไกลแล้วครับโอ้
เบิ่งละอองมันเท่านี้เพราะว่าใบพัดมันตีลง ปากมันตีลงดินเจ้าครับ
กำลังบินกลับครับตอนนี้
สมมติว่าล่มทิ้งแห้งมาอาจจะพัดมันก็คงจะบ่ไกลเพราะมันบินระดับไปเด้
ฮัลโหล
ควบคุมอยู่พี่แล้วครับ
เออ อันนี้
มันมาเข้าเกาหลีบ่แล้ว ครับมาเองแล้ว
ช่าง ควบคุมอยู่ทั้งนี้ครับเนี่ย
เรามาเอาล้อแม็กอันนั้น รถ NSR เจ้าหาวิธีเปิดทางหน้าออกเนี่ยเปิดกันหน้าจุ่มรถให้มาให้เราถอด
นะครับ
เอาไว้ลูกกุญแจ ลูกกุญแจอยู่ในอันนั้นในเกะเจ้ามีอยู่เกะ
น้องไก่เอาได้ครับเนี่ย
ตู้จะผ่านก็เห็นอยู่
ถึงเป้าหมายครับ น้ำหมดพอดี ตำแหน่ง ถึงตำแหน่ง เริ่มน้ำครับเงินเสียครับเพื่อน
กำลัง เอารถไปเปลี่ยนเอา
เอาเราไปเปลี่ยนเอาเลย
ขายรถ
ผสม เกือบหมด ขวดเลย เออเข้มข้นแห้งกว่าไอ้สังสะพายแล้วครับ สังสะพาย กำหนดว่าบ่ให้เข้าไปในเท่านั้นเท่านี้
บอกว่า
ใหญ่หน่อยนะมันใหญ่หน่อยนะ
บ่เคยเห็นมาก่อนแล้วเนี่ย
คาดว่า น้ำหมดแล้วครับ หาตำแหน่งจอดครับ เติมน้ำครับ
แบบเด็ดจนฟ้า วนๆลงเนาะ ไร่ละ120คือไร่ละ100เดือน
ใส่มีแต่เม็ดในไง ไม่ดก
ต้องเบิ่งผลผลิตอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ ว่ามันสิเป็นจังได เพิ่งเฮ็ด ปีแรกครับ เพิ่งให้เพิ่นมาพ่นให้ พ่นปุ๋ยทางใบครับ ต้องเบิ่งผลผลิตอีกเทื่อนึง ละอองดีครับเพราะผมชอบตรงนี้แหละครับมักตรงนี้แหละ ดูละอองครับ เดี๋ยวไปตะพี่ก็เห็นครับแล้วไกลเด้อครับผมยืนถ่าย ว่า ช่างกำลังเบียงเลือกตำแหน่งผล ครับ หาที่จอดครับ
แต่ว่ารับประกันว่างานแล้วแน่นอน
เนาะ
เขียวๆ ถ้าบังคับเสร็จปุ๊บมันจะโหลด
โอ้ตามนี่
งานครับ
กำลังครับเส้นแดงๆกำลัง
คือ
ลมแรงครับ กำลังบินกลับครับ ลงเขียวเขียวเอาบน ลง หาตำแหน่งลงครับ
ลงแล้ว
ครับ